เม้าท์แซ่บค่ะ คู่สายวายจิ้นเบื้องหลังเรือล่มไม่เป็นท่าอยากบินเดี่ยว เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องคู่วายคู่หนึ่งของวงการบันเทิงไทย บอกเลยว่าดังมาก ดังในทั้งไทยและต่างประเทศ โดยซีรีส์ที่ดังด้วยก็เพิ่งจบไปไม่นานจริงๆ ฝั่งของแฟนๆทั้งสองคนบอกเลยว่าเลิฟและปะโมเมนต์น่ารักๆคู่นี้ผ่านโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง จนตอนแรกที่ได้ยินข่าวมาบอกตรงๆก็งงนะ และไม่อยากจะเชื่อ และสืบไปสืบมาก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเรื่องจริงเลยล่ะ คืองี้ฝ่ายชายอะนะค่อนข้างดังอยู่แล้ว ทีนี้พอมาเล่นคู่กับนายเอกก็ดังกว่าพระเอกเลยตึงๆพอสมควร แต่ก็ยังเสิร์ฟหวานใส่กันไม่ยั้ง ก่อนจะได้ยินมาว่าฮีพระเอกคุยกับผจก.ด้วยนะว่าอยากบินเดี่ยว แต่ผจก.ก็ห้ามเสียงสั่นคงเพราะรู้ว่านายเอกเขาดังกว่า ถ้าจะทิ้งเรือนี้คงต้องรออีกกว่าจะมีคู่มาด้วยกัน และไม่รู้จะดังไหม ฝ่ายนายเอกอันนี้บอกก่อนว่าก็ไม่ได้เลิฟพระเอกมาก เพราะดันไปได้ยินแอตติจูดของฝ่ายพระเอกมาว่าอยากดังเดี่ยว และคีปลุคและไม่อยากทำงานคู่กับฮีด้วยเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกวงการมายาก็ยังคงเป็นวงการมายา การดีต่อหน้ากันใช่ว่าจะเลิฟกันมาก มีถมไปทั้งรักปานจะกลืนกันต่อหน้า แต่ลับหลังในห้องแต่งตัวค้อนกันตาถลน ไหนจะด่ากระแทกด่ากระทบอีกมีเยอะแยะไป ยังไงก็ต้องชื่นชมนะที่ฝ่ายพระเอกและนายเอกรวมถึงผู้จัดการมีสติมากพอไม่ล้มเรือคู่นี้ เพราะถ้าล้มเสียดายแย่ แม่ๆทั่วเอเชียพร้อมซัพพอร์ตอยู่อยากให้แสดงบทบาทจิ้นกันและเขินออกสื่อบ่อยๆ ชอบมันก็เหมือนจริงและเขินตามอะแม้ในใจจะรู้ดีว่าปลอมเปลือกสุดๆก็ตาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ